ผมยายสิน กินแซบครับมื้อนี้ลุงนันสิพามาเฮ็ดกับข้าวแลงครับสินำเสนอเมนูหยังครับผม
ต้มปลานิล
ต้มปลานิลครับลุงนันสิเฮ็ดต้มปลานิลสู่กินมื้อนี้ครับ
ใส่เกลือ
ใส่เกลือก่อนครับ อันนี้ได้ฉบับเต็มเลยเด้อเห็นเรียกร้องกันมาหลายคนลุงนันเฮ็ดกับข้าวคือบ่เฮ็ดให้เบิ่งแนวว่าซั่น อันนี้พามานำเสนอเลยครับ เมนูต้มปลาสุดแซ่บครับต้มแบบอีสาน
ชูรส
ชูรสครับ นี่ครับ
พริกแห้งเฮาไป
พริก
ปิ้งให้มันนั่นก่อนปิ้งให้มันแห้งมันมาใส่ต้มปลามันสิหอม
อ๋อนี่ครับสูตรเพิ่นคือเอาพริกแห้งไป ปิ้งให้กับถ่านครับแล้วก็เอามาใส่ต้มปลามันสิหอมเพิ่นว่า อันนี้สูตรดั้งเดิมโบราณครับ บ่ได้ดัดแปลง ผู้เฒ่าผมว่าเฮ็ดแบบนี้ มาก็มาเด็ดใส่ ปลาสองตอนก็เลยเฮ็ดบ่หลาย นี่ก็ใส่
นี่ข่าตะไคร้ใบมะกรูด
นี่ครับข่าตะไคร้ใบมะกรูดใส่ลงไป ต้มในก้อนเพื่อความหอม โอ้เป็นตาแซ่บอยู่ที่นี่ เดี๋ยวจะปรุงรสไปเลยครับ
ต้มปลา
น้ำปลา สีเริ่มเปลี่ยนแล้วใส่น้ำปลาเข้าไป
ขึ้น
<laughs> จินบักโยน พอมันสิเข้มมาซั่นมันสิผมก็ว่ามันสิเข้มเลยล่ะเบิ่งส้มนี่ล่ะ ครับเนี่ยปลานิลเฮา ปลานิล ตอนนี้ฝนตกหนักอีกแล้วโอ้ย เป็นจะมีป่าตกกับพ่อกระเทือนครับตกบ่เป็นได้ อันนี้ ตกบ่ต่อเนื่อง ตกต่อเนื่องปลามันสิบืนอยู่ ประเด็นกระทาให้น้ำหม้อเดือดจะเข้าครับเดี๋ยวเสียวปลาใส่ ครับผมนี่เสร็จเรียบร้อยครับน้ำเดือดเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็
เอาปลาลง
รู้สึก สุกผักเฮาสิ ข่าตะไคร้สิสุกระดับหนึงแล้วก็เอาปลาลงครับ ชุบนั่น ต้มหัวปลากับหางปลาเฮามัน สามหนึ่งพอดี <coughs> โอ้แซ่บแท้อาการนี้นะ นี่ครับนี่ก็รอเวลาที่เรา ให้ เนื้อปลาเปื่อยจังหน่อยก็สิปรุงเครื่องเพิ่มนิดหน่อยก็ถือว่าสำเร็จครับง่ายมากครับ ติดตามครับผม ครับตอนนี้ก็ได้ที่แล้วครับผมนี่สุกเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ทีแล้วครับ
ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว จะได้แซ่บกันแล้วเฮา
ผักกระแยงลงครับ
นี่ครับสูตรโบราณครับใส่ผักกะแยง
ภาษาไทยเรียกผักอีออม
ผักอีออมนอ นะครับใส่ผักกะแยงลงไปเพื่อความหอม รสชาตินี่สิดั้งเดิมมาก อาจจะบักกอกปกติมันจะใส่บักกอกครับแต่บ่มีเลยใส่น้ำบักนาวแทน ต้มยำน้ำใสครับ สูตรโบราณ นี่ครับ นาวจี๊ดๆ เปรี้ยว เข้มข้น ชิมรสโดยเชฟครับผม
กินแล้ว
เอา
บ่ครับ
เจ้าเลยเจ้าเลย ได้ โอเคครับลงตัววสันจัดไป เอา เสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รอเลย ขาดเข้มหน่อยหนึ่งครับ อีกเติมเกลือ ชุบนี่ ปิดแก๊สเลยเนาะปิดเลยป่ะ ฮะ
เรียบร้อย
ปิดเลยเนาะโอเคครับเสร็จเรียบร้อยครับปิดแก๊สเลยครับโชว์ช่วยปิดแก๊ส นี่ครับโอ้โห หอมเลยครับหอมผักแง่งครับ สุดยอด
เสร็จเรียบร้อย
เสร็จเรียบร้อยครับ ตามออเดอร์เมนูของเรา นี่ครับต้มยำน้ำใสเดี๋ยวโจที่แจ้งให้เบิ่งสวยๆหนึ่งเลย เสร็จเรียบร้อยครับเมนูสุดพิเศษครับผมมื้อนี้ ครับผมฝากไว้ครับของ เชฟลุงนันครับผมจัดให้ครับมื้อนี้ครับโอเคครับขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ